ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเช้า ผมเริ่มต้นที่สวนป่าของผม แต่ว่าไม่เป็นป่าเลย ตอนนี้ผมก็เลยเอามะพร้าวมาปลูกนะครับ ปลูกน่าจะรวม 40-50 ต้น เมื่อวานก็มาลงอีก 20 ต้น นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นที่ทิศเหนือของตัวบ้านผมนะครับ ก็มาดูอุโมงค์ต้นไม้ย่อมๆ เมื่อวานก็มีการตัดแต่งกิ่งต้นพยุง แล้วก็ต้นพยุงไหหลำ นะครับ หญ้าค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ วันนี้นาก็มาตัดหญ้าไปให้วัว ก็ค่อนข้างสะอาดขึ้นมาบ้าง ส่วนมะม่วงของผมอันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์มีแล้ว3ลูกนะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วมี2ลูก ปีนี้มีอยู่3ลูก พอได้กินนะครับ ส่วนน้ำตรงคลองที่สวนป่าของผมก็เริ่มมีน้ำแล้ว เมื่อวานก็ลงมะพร้าวไป สภาพก็โอเคอยู่ นะครับ ส่วนอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบน ตรงคันแดนผมกับพี่หนู เมื่อวานก็มีตัดแต่งกิ่งต้นพยุง แล้วก็ลงต้นจานเพิ่มเติมนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็มีลงต้นจานตรง ร่องกลาง น่าจะร่องละ10ต้นนะครับ ก็ ดูกันว่าต้นจานเขาจะ ทนสภาพแล้งสภาพดินเค็มได้ไหม ส่วนคลองนะครับก็จะมีบัวแดงเต็มเลยนะครับ มะพร้าวที่เขียวๆนี่คือลงเมื่อวานนี้ ลงก็ระยะห่างก็ประมาณสัก 6 เมตรนะครับ ตรงนี้ดินค่อนข้างจะดินเค็ม แล้วก็เป็นดิน ก้นคลองนะครับที่ขุดขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนบนของสวนผม ก็จะมีตรงนี้จะทำเป็นสวนป่านะครับ แต่ก็ลงต้นจานไว้น่าจะ10ต้นร่องนี้ รอดูว่าต้นจานเขาจะสภาพเป็นยังไง ทนแล้งแล้วก็ ทนดินเค็มได้ไหม อันนี้เป็นภาพโดยรวมของสวนผมนะครับ บนพื้นที่5ไร่ น้ำก็เริ่มมีแล้ว แต่หญ้าในคลองก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ส่วนบ่อเล็กๆที่เก็บน้ำตรงนี้ผมก็เก็บผักกระเฉดนะครับมาลงไว้ แล้วก็มีกองฟางที่โยนลงน้ำไว้ เพื่อจะได้ย่อยสลายเป็นอาหารของปลาบ้าง ส่วนริมบนสุด ตรงนี้ก็มีการตัดแต่งนะครับ กิ่งพยุง และก็ลงต้นจานเพิ่มเติม อันนี้ต้นจานที่ลงไว้2อาทิตย์ที่แล้ว สภาพก็โอเคอยู่นะครับนี่ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่เท่าไหร่ แต่หญ้าค่อนข้างจะเยอะเลย เดี๋ยว น้าก็คงมาตัดหญ้าไปให้วัว นะครับ พยุงก็สภาพก็ไม่ถึงกับเลวร้ายเท่าไหร่ ก็พอใช้ได้อยู่ คลองตรงบนส่วนบนนะครับพอเริ่มมีน้ำบัวแดงที่เคยโยนเง่าไว้ ก็จะเริ่มขึ้นมา แต่ก็หญ้าหวายก็ยังเต็มคลองอยู่นะครับตอนนี้ ก็รอรุ้นต่อไปว่าฝนจะตกต่อเนื่องไหมถ้าฝนตกต่อเนื่องก็ น่าจะมี น้ำ เต็มบ่อเต็มคลองแถวๆนี้นะครับ วานก็ตัดแต่งกิ่ง ต้นขี้เหล็ก หญ้าในคลองเต็มเลยนะครับ ส่วนคันแดนของผมกับพี่ไผ่นะครับ เท่าที่เดินสำรวจต้นจาน สภาพก็ยังพอได้ เห็นไหมครับก็เขาจะเริ่มมีใบเล็กๆแตกขึ้นมา ก็สภาพโอเคอยู่มีต้นประดู่แดงหลงเหลืออยู่ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นจานที่ปลูกอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็สภาพต้นจานโอเคอยู่ อันนี้เป็นลักษณะ ต้นมะพร้าวที่ผมปลูกเมื่อวานนี้ข้างคลองนะครับ ก็ได้จากเพื่อนมา20ต้น ก็เลยมาลงทั้งหมดเลยเต็มสวนเลยนะครับมะพร้าว ร่องละประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8ร่องละ8ฝั่งละ8นะครับ มีอยู่1 2 3 4 5ร่อง ก็40ประมาณ40กว่าต้น นะครับ ร่องตรงนี้นี่บัวแดงเต็มเลยนะครับสวยมากเลย นะครับอากาศก็ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะครับก็ครึ้มๆ แต่ฝนก็ไม่ตก เมื่อคืนนี้ผมก็นอนที่สวนกับลูกชายนะครับก็ลมแรงมากเลย ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกนะครับแต่ว่าฝนก็ไม่ตกเลย แต่ว่าอากาศก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเช้านี้ขนาด10โมงก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ส่วนนาข้าวของพี่ไพ ก็คงต้องได้มาปลูกเพิ่มนะครับ ก็ใช้วิธีดำเอานั่นแหละตอนนี้ส่วนที่ไม่เกิด นะครับ ตอนแรกผมว่าจะลงยางนาสัก10ต้น แต่ผมดูสภาพแล้วก็สงสารยางนาครับว่าเขาจะไม่เกิดก็เลย ยังไม่ลง มะฮอกกานีที่เคยลงไว้เดือนกว่าๆก็สภาพก็พอได้อยู่นะครับพอโดนฝนก็เริ่มแตกไอ้ กิ่งก็เริ่มแตกมาแล้วนะครับ คันแดนผมก็จะมีมะพร้าวด้วยนะครับตอนแรกว่าจะย้ายไปอยู่ตรงสวนป่านะครับ แต่ก็ กลัวเขาตายก็เลยปลูกไว้ตรงนี้แหละเผื่อได้กิน ลูก นะครับย้ายไปก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะตายสูงก็เลยไม่ย้ายนะครับ ต้นตะขบที่เคยปลูกไว้ตั้งใจว่าจะให้ปลูกเป็นร่มเงาแล้วก็เป็นอาหารของนกของปลานะครับกำลังสวยเลยนะครับต้นตะขบ ก็ลูกของตะขบสามารถที่จะ หล่นลงไปเป็นอาหารปลาได้และก็เป็นอาหารของนกได้นะครับ ส่วน ร่องที่ลอกใหม่ น้ำก็กำลังเต็มนะครับนี่ ส่วนคันแดนเล็กๆคันคูเล็กๆผมก็จะมีต้นจาน ต้นมะฮอกกานีนะครับยังไม่สวยเท่าไหร่ ส่วนเขียวๆนี่ก็จะเป็นถั่วพุ่มที่ผมปลูกไว้ ก็ถือว่าได้กินแล้วนะครับ แล้วก็บางฝักก็แก่แล้ว ก็พร้อมที่จะทำพันธุ์ต่อไป ปีนี้ถือว่าแล้งเลยนะครับนี่ ตรงนาของพี่ไผ่ปกติช่วงนี้ก็จะมีน้ำเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำเลย ถือว่าแล้งมากปีนี้ คลองตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีน้ำจากหมู่บ้านก็คงน้ำก็คงไม่เยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้น้ำก็เต็มคลองแล้วแหละ ก็มีผักบุ้งเต็มเลยนะครับ ผักบุ้งยอดสวยมากเลย นะครับ ก็ให้พี่น้องที่มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามาเก็บยอดผักบุ้ง ไปทำกับข้าวก็ตามสบายนะครับไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามอะไร ต้นไม้ก็ ริมคันคลองก็เริ่มติดนะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ หลักๆก็จะเป็นต้นจานนะครับที่ผมปลูกระยะห่างประมาณสัก 5-6 เมตร ก็ติดแทบทุกต้นนะครับ ปลาก็น่าจะมีอยู่นะครับ ปลานิลปลาดุก ปลาช่อนก็น่าจะมีอยู่ นะครับที่ออกจากบ่อผม เดินมาถึงตรงนี้เป็นบริเวณถนนนะครับที่ติดกับสวนผม นะครับ ผมก็จะมีปลูกแตงไทยนะครับ ปลูกต้นจานปลูกต้นกล้วยไว้ แตงไทยก็เก็บผลไปได้3ลูก นะครับ ก็ถือว่าได้กินอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพโดยรวม ของสวนผมนะครับที่มองจากถนนทางเข้าไปถึงตัวบ้านนะครับ เมื่อคืนก็นอนที่ตรงนี้แหละ อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ผมปลูกต้นจานไว้ ระยะห่างก็ประมาณสัก4เมตร นะครับ ก็น่าเกือบ20ต้นนะครับ วันนี้ผมก็ ขุดต้นกล้าของต้นแคบ้านนะครับ มาปลูกนะครับ ระยะห่างก็น่าจะ 4-5 เมตร ก็ปลูกไว้นะครับให้เป็นร่มเงา หรือเผื่อ ญาติพี่น้องที่มาวิ่งออกกำลังกาย เก็บไปลวกใส่ผัก เก็บไปกินกับแจ่วนะครับ ก็สามารถเก็บได้ นะครับ อันนี้เป็นผลของแตงไทยนะครับ ที่ผมหยอดเก็บไว้ นะครับ ส่วนนาข้าวนี่ยังไม่มีน้ำนะครับ อันนี้เป็นผลของแตงไทยนะครับ ยังไม่สุกนะครับนี่ ก็บอกน้าอยู่ว่าถ้าสุกแล้วก็เก็บไปกินได้เลยนะครับ อันนี้ต้นทานตะวันที่ผมหยอดไว้ ก็กำลังจะเป็นดอกนะครับ น่าจะอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ ก็น่าจะเริ่มบานแล้วล่ะนะครับ ผม น่าจะไม่ได้มาอีกประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะแตงไทยนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมตัวที่จะกลับ น้ำพองนะครับ ไปทำสวนที่น้ำพอง ทำสวนที่บ้านไผ่เมื่อวานแล้วก็เช้านี้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าสวนนะครับเนี่ย ก็เละพอสมควรนะครับ เมื่อวานก็มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็มีปลูกต้นจานเพิ่มเติมนะครับ ก็สภาพโอเคอยู่นะครับสำหรับ หน้าฝนปีนี้ ถ้าฝนมาแล้วก็ตกต่อเนื่อง ต้นไม้ผมก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ผมคงไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการตัดแต่งแล้วก็บำรุงรักษาแล้ว ก็คงต้องเริ่มหาปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ไว้ อันนี้เป็นร่องรอยของน้าที่มาตัดหญ้าไปให้วัวนะครับ มาตัดเมื่อเช้านี้ น้าก็ถือโอกาสแต่งกิ่ง ให้ด้วยนะครับ ก็ แบ่งปันกันนะครับ เราปลูกไว้มีหญ้าเกิดขึ้น ก็ญาติพี่น้องก็มาตัดหญ้าไปให้วัว แล้วก็ถือเป็นการทำความสะอาด สวนของเราไปในตัวนะครับ อันนี้เป็นคลอง อันนี้เป็นบ่อของ โครงการนะครับ ก็มีปลา ผมก็เอา ผักบุ้งนะครับมาโยนลงตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นจานตรงนี้นะครับ ต้นจานหรือต้นทองกราว ถือว่าติดดีสำหรับดินบนพื้นที่ของผมนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณสักน่าจะ2ปีนะครับ ต้นจาน 3-4 ต้นตรงนี้ ก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้คันนา นะครับ น้ำมันตัดหญ้า ดูก่อน ถ้าเกิดต้นไม้ไม่ติดก็คงต้องรื้อ คันนาตรงนี้นะครับ นาข้าวนะครับ สภาพก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึง นะครับครับ อันนี้ต้นจานนะครับนี่ เขาบอกว่าผมมีต้นจานเหลืองน่าจะ2ต้นนะ มาปลูกไว้ตรงนี้ แต่ไม่รู้จะเหลืองจริงหรือเปล่า ต้องรอดูว่าดอกเขาจะเป็นยังไงนะครับ จานก็น่าจะประมาณ 5-6 ปีมีดอกนะครับ อันนี้เป็นรอกที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันหยุด 3-4 วันก็เป็นวันสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับเรื่องการเรื่องงานนะครับ มาพักผ่อนที่สวน นะครับ โอเคนะครับ การอัปเดตสวนป่านาทุ่งมน ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ตอน 10 โมงเช้านะครับ ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ